สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านบนแฟนเพจหวานชูกา Love Chinese Novel and Series ค่ะ episode นี้นะคะหวานมีป่วนรักวิวาห์ว้าวุ่นค่ะตอนที่ 12 นะคะ มาฝากทุกท่านเลยเรื่องนี้สนุกมากๆนะคะ องค์ชาย 6 ค่ะ พระเอกนะคะ องค์ชาย 6 ยังคงจะยืนยันว่าจะไม่ยินยอมที่จะแต่งงานกับองค์หญิงจากจินฉวน ตามที่เสด็จพ่อของเขานั้นต้องการ ก็ทำให้ท่านประมุขนั้นโกรธมาก เสด็จแม่ของเขาค่ะจึงรีบออกหน้าทำทีเป็นโมโหเขาแล้วก็สั่งให้กลับไปเตรียมตัวเรื่องแต่งงานเสียก่อน แล้วก็กระซิบเตือนสติเขานะคะ ให้เข้าใจถึงสถานะองค์ชายว่าหากเพิ่งเข้าท้องพระโรงแล้วโดนปฏิเสธจากท่านประมุขเนี่ยก็เท่ากับเป็นการตัดอนาคตของตนเองค่ะ องค์ชายหกก็จึงยอมกลับออกมาด้วยท่าทีที่โศกเศร้าราวกับคนไร้จิตใจ เมื่อกลับมาถึงตำหนักแล้ว เขามองหลี่เหวยนะคะอย่างบีบหัวใจนาง ส่วนนางเองก็รอเขากลับมาแล้วก็คิดจะเริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่กับเขาอย่างคู่สามีภรรยา เมื่อเขาเห็นภาพนี้ถึงกับพูดไม่ออกเลยทีเดียว หลี่เหวยค่ะพอเห็นว่าเขามีสีหน้าที่ไม่ค่อยดี จึงได้คาดคั้นถามว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ องค์ชายหกไม่อาจพูดอันใดออกมาได้ เป็นซูเซินที่บอกให้รู้ว่าประมุขชินฉวนมีรับสั่งให้พระราชทานสมรสระหว่างองค์ชายหกกับองค์หญิงจินฉวน เมื่อหลี่เหวยได้ฟังก็เอ่ยสิ่งใดไม่ออกเช่นกัน นางมองหน้าเขานิ่งๆพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัวหลี่เหวยเสียใจมากแอบไปนั่งคนเดียวที่จวนใหม่จนมืดค่ำสาวใช้ทั้งสองก็ออกไปตามหาแล้วก็นั่งปลอบใจนางว่าอย่าได้คิดมากเลยที่แต่งงานครั้งนี้ก็คิดเสียว่าเพื่อสองแผ่นดินก็แล้วกันแล้วก็รีบถามนางว่าหิวไหมเพราะนางยังไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันแต่หลี่เหวยกลับบอกว่าตนน่ะไม่รู้สึกหิวสักนิดแล้วก็มองไปรอบๆจวนใหม่นี้พร้อมกับลำพึงออกมาว่าไม่รู้ชายาคนใหม่นางจะชอบเรือนไม้พวกนี้หรือไม่นะ องค์ชายหกเองก็ยืนมองออกมาจากในเรือน ภาพของหลี่เหวยที่อยู่ตรงหน้าก็ทำเอาเขาเองก็สงสารนางขึ้นมาจับหัวใจเช่นกัน และแล้ววันแต่งงานขององค์ชายหกกับองค์หญิงหยวนอิงก็มาถึง พวกเขาต้องเข้าไปไหว้ฟ้าดินไหว้พ่อแม่ต่อหน้าท่านประมุขพระชายารับสั่งให้องค์ชายหกดูแลและเอาใจใส่รักใคร่องค์หญิงหยวนอิงให้ดี แต่เขาไม่ตอบรับสักคำจนนางต้องถามซ้ำเขาจึงได้แต่ตอบว่าเข้าใจแล้ว ในระหว่างนั้นหลี่เวยก็หลบออกมาที่จวนหลังใหม่นางร้องไห้เสียใจอยู่เพียงลำพังมีเพียงสาวใช้ทั้งสองที่คอยปลอบนางอยู่ข้างๆ ตอนนั้นเองฮาวเจียซางกวนแล้วก็องค์ชายเก้าก็เข้ามาหานาง พวกเขาพานางออกไปเดินเล่นในตลาดเป็นการปลอบใจ บอกนางว่าคืนนี้ไม่มีใครสนใจเราหรอกเราอยู่จนถึงประตูวังปิดเลยก็ได้ว่าแล้วก็พยายามช่วยกันลากนางออกไปจากตรงนั้นสาวใช้ทั้งสองเองก็มองตามด้วยความเป็นห่วงแต่ก็ต้องกลับเข้าตำหนักเพื่อไปรับหน้าคนอื่นเอาไว้ส่วนที่เรือนของซ่งอู่เองตอนนี้นางก็ร้องไห้โวยวายไม่สนใจใครทั้งนั้นหาว่าทำเช่นนี้จะรังแกนางมากเกินไปเสียแล้วแค่หลี่เวยคนเดียวนางยังเป็นที่หนึ่งไม่ได้แล้วนี่เอาองค์หญิงอะไรมาอีกแล้วเมื่อไหร่นางจะได้เป็นที่หนึ่งสักที ในคืนส่งตัวเข้าหอองค์ชายหกเองก็ลำบากใจมากไม่อยากจะเข้าไปเห็นหน้าชายาของตนเลยแต่ก็จำใจต้องเข้าไปเพื่อทำความตกลงกับนางแต่กลายเป็นว่าองค์หญิงหยวนอิงเสียอีกที่มีเรื่องจะคุยกับเขานางบอกว่าสำหรับสองแผ่นดินแล้วการแต่งงานของเราก็เหมือนกับทำการค้าเราสองคนก็แค่สินค้าสองชิ้นแต่นางเองก็ไม่อยากตกเป็นของค้ำประกันการแต่งงานครั้งนี้ไม่ใช่สิ่งที่นางต้องการแต่ทั้งนางและเขาต่างก็ไม่มีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงฟ้าดินฉะนั้นตอนนี้นางก็ทำได้แค่เพียงเป็นชายาที่ดีที่สุดของเขานางยังวิจารณ์เขาเรื่องที่พยายามจนเข้าราชสำนักได้ถือว่ามีความทะเยอทะยานพอสมควรแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตำแหน่งในกรมใดเลยดูท่าหนทางราชการของเขาคงยังไม่มั่นคงเท่าใดดังนั้นจึงจะมาทำเรื่องภายในให้สั่นคลอนไม่ได้ฉะนั้นเขาเองต้องมีภรรยาที่มีความสามารถองค์ชายหกพอได้ยินก็เค้นเสียงตอบไปอย่างไม่ค่อยพอใจถามนางว่าความหมายของนางคือจะควบคุมบัญชาการในเรือนทั้งหมดงั้นหรือ นางกลับยิ้มให้แล้วตอบว่านางจะเป็นคนคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังคอยจนกว่าเขาจะมีตำแหน่งที่มั่นคงในราชสำนักแล้วจึงให้เขาพูดเกลี้ยกล่อมประมุขชินฉวนให้ปล่อยนางไปพอองค์ชายหกได้ยินคำนี้ก็หันมามองนางอย่างประหลาดใจแล้วถามอีกครั้งเพื่อความแน่ใจว่าความหมายของนางคือรอเวลาที่เหมาะสมแล้วต่างคนต่างไปเช่นนั้นหรือไม่นางพยักหน้ารับว่าถูกต้องกฎระเบียบของที่นี่เข้มงวดมีเพียงสตรีที่ถูกหย่าร้างเท่านั้นที่จะกลับไปได้ข้ายอมถูกหย่าร้างหรือสามีเสียชีวิตได้แต่จะไม่ยอมถูกปลดเพราะทำผิดเป็นอันขาดจะต้องจากไปอย่างองอาจสง่าผ่าเผย องค์ชายหกได้ยินก็ถอนหายใจออกมาแล้วชมนางว่าเป็นคนมีอุดมการณ์เช่นนี้นี่เองแล้วบอกนางกลับไปว่าเขามีชายารองคนหนึ่งชื่อว่าลีเวยก่อนหน้านี้ต้องการแต่งตั้งนางเป็นภรรยาหลวงและเขาก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเจตนานี้ด้วยหยวนอิงพยักหน้าเข้าใจอย่างว่าง่ายนางบอกว่านางเองก็เคยได้ยินชื่อเสียงของลีเวยมาบ้างแล้วฐานะยากจนข้นแค้นความสามารถจำกัดไม่เหมาะจะเกื้อหนุนตำแหน่งองค์ชายจริงๆแต่เพื่อเป็นการขอบคุณองค์ชายที่ยินดีจะทำตามที่นางต้องการ ดังนั้นจึงจะช่วยสั่งสอนหลี่เว่ยให้กลายเป็นชายาที่มีคุณสมบัติเหมาะสม นางรินเหล้ามงคลใส่จอกและอวยพรให้เขากับหลี่เว่ยครองรักกันอย่างมีความสุขเหล้าจอกนี้ถือเป็นคำมั่นสัญญาระหว่างทั้งคู่ เขาจึงยกจอกเหล้าขึ้นดื่มอย่างไม่ลังเล พอดื่มเข้าไปแล้วก็เริ่มมีอาการ จนนางต้องถามว่าดื่มไม่เป็นงั้นหรือ พร้อมกับทำท่าทางส่ายหน้าว่าเขานี่ใช้ไม่ได้ เขาจึงรีบลุกขึ้น พูดกลบเกลื่อนและพยายามจะเดินออกไป แต่เดินยังไม่ทันพ้นประตูก็ล้มคว่ำลง อย่างไม่เป็นท่า จนซูเซินต้องมารีบประคองเขาออกไป เขาเดินออกมานอกตำหนักของหยวนอิง แต่ในใจก็ยังคงคิดถึงหลี่เว่ย เขารู้ว่านางต้องเสียใจมาก จึงคิดจะไปปลอบนาง แต่เมื่อมาถึงหน้าห้องของนางสาวใช้ทั้งสอง ก็ขวางไว้บอกว่านางพักผ่อนไปแล้ว แต่เขาก็ยืนยันว่าจะเข้าไปให้ได้ตอนนั้นเององค์ชายเก้ากำลังแบกหลี่เว่ยกลับมา พอเห็นว่าพี่หกกำลังจะเข้าไปหาหลี่เว่ยจึงรีบหันหลังกลับทันที แต่องค์ชายหกก็หันมาเห็นเข้าเสียก่อน เขาประหลาดใจมากที่น้องก้าวมาแบกภรรยาของเขาแบบนี้ องค์ชายเก้าเลยอธิบายว่าพวกเขาพานางไปเดินเล่นให้หายกุ้มใจน่ะ ไม่ได้มีแค่เขาคนเดียว ยังมีพี่สะใภ้ห้าสร้างกวนกับห้าวเจียไปด้วยองค์ชายหกเมื่อได้ยินก็วางพระทัยแล้วจัดการเข้าไปอุ้มหลี่เว่ยเสียเอง พานางไปที่เตียงจนสำเร็จ นางละเมอออกมาว่าเขาเป็นคนหลอกลวง ตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอ เขาเอ่ยขอโทษนางทั้งๆที่ยังไม่ได้สติ เขาบอกนางว่าเรื่องนี้เขาจะหาทางออกเอง เช้าวันต่อมาฝ่ายในก็ส่งมัวมั่วอาวุโสมาถึง4คนเพื่อมาช่วยหยวนอิงดูแลตำหนักแล้วก็จัดตั้งจวนใหม่แต่ทั้ง4คนก็ถูกนางตะเพิดกลับไปจนหมด แม้แต่สาวใช้ที่ฝ่ายในจัดหามาถึง4คน นางก็ถามว่าใครรู้บ้างว่าหมัวมัวที่มาใส่ตุ้มหูสีอะไร มีเพียงสาวใช้2นางเท่านั้นที่ตอบถูก หยวนอิงจึงให้อยู่รับใช้ตนแค่2คนนั้น ส่วนที่เหลือก็ให้กลับไป และจะบอกฝ่ายในให้หางานอื่นให้ทำแทนนางบอกสาวใช้ทั้งสองว่าอยู่ต่อหน้าไม่ต้องเรียกนางว่าชายา ให้เรียกว่าท่านหญิงก็พอ จากนั้นก็หันมาทางซูเซินกับพ่อครัวหลิวที่ยืนตะลึงในความสามารถจัดการอย่างเด็ดขาดของนางอยู่ นางยื่นรายการบางอย่างให้ซูเซินบอกว่าเป็นขั้นตอนและรายชื่อแขกอันใหม่ เพราะอันเก่าซับซ้อนและเยินเยอะเกินไป ซูเซินที่ยังเกรงๆอยู่ก็รีบรับปากแล้วก้าวออกไปจัดการทันที พ่อครัวหลิวที่กำลังก้มหน้าก้มตาจะเดินตามไปก็ถูกนางเรียกเอาไว้พอซูเซินหันมาเห็นว่าไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองแล้วจึงรีบสาวเท้าออกไปอย่างไวทิ้งพ่อครัวหลิวให้อยู่รับกรรมคนเดียวแต่หยวนอิงกลับไม่ได้ทำอะไรพ่อครัวหลิวเลยนางเพียงส่งรายการอาหารให้ใหม่ก็เท่านั้นบอกว่ารายการอาหารเก่านั้นอาจจะยุ่งยากไปหน่อยหากถึงวันงานจริงห้องครัวจะจัดการได้ไม่ทั่วถึงและที่สำคัญแขกต้องทานสุราด้วยดังนั้นจึงไม่ควรมีพวกข้าวเหนียวบนโต๊ะเพราะจะทำให้ระบบย่อยไม่ดีแขกจะไม่สบายท้องพ่อครัวหลิวรีบรับคำแล้วก็ออกไปจัดการตามนั้นทันทีเมื่อทุกคนออกไปแล้วหยวนอิงจึงออกมารับลมข้างนอกองค์ชายสามที่มารอพบนางอยู่นานแล้วพอเขาเห็นนางปุ๊บก็รีบเข้ามาประจบประแจงเอาใจทันทีเขาเรียกนางว่าท่านยายเพราะหากนับจากญาติห่างๆแล้วก็ควรจะเรียกเช่นนี้และพยายามพูดจาหวานล้อมให้นางมาร่วมลงทุนกับเขาที่ชินฉวนนี้รับรองว่ารับเงินรวยไม่รู้เรื่องเป็นแน่ท่าทางของเขาทำเอาหยวนอิงปวดหัวมากแม้พยายามจะเดินหนีแต่ก็ยังถูกเขาตามติดไม่ห่างช่วงบ่ายหยวนอิงก็เรียกซูเซินมาพบที่ศาลากลางสวนพร้อมกับมอบสิ่งที่นางเขียนไว้ให้เขาบอกว่าเป็นกฎระเบียบในการจัดตั้งจวนขอให้ท่องจำให้ขึ้นใจ เขารับมาด้วยความยินดีแต่เมื่อเปิดออกก็ต้องตกใจมากเพราะมันมีถึง80ข้อนางบอกเขาตั้งแต่ข้อแรกแต่เขาก็บอกว่าเขาเข้าใจแล้วและจะกลับไปศึกษาเพิ่มเติมเองแต่นางก็ตำหนิเขาและยังสอนให้เขารู้จักฟังไว้บ้างจะได้เป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งทำให้เขาต้องจำใจยืนฟังนางอธิบายกฎเกณฑ์ต่างๆเหล่านั้นทางด้านหลี่เหวยตอนนี้นางกำลังเก็บข้าวของใช้ส่วนตัวของนางอยู่พอคิดว่าคงได้เวลาออกจากตำหนักนี้แล้วสาวใช้ทั้งสองพยายามยื้อนางไว้บอกว่านี่ไม่ใช่ความผิดขององค์ชายหกนางรับว่านางเข้าใจดีแต่นางไม่ชอบการจัดการแบบนี้ตอนนั้นเองนางก็เหลือบไปเห็นองค์ชายหกกำลังเดินมาที่ห้องของนางนางจึงรีบวิ่งไปปิดประตูอย่างไวไม่ยอมให้เขาเข้ามาเขาพยายามจะบอกนางว่าเขากับพระชายาได้ตกลงกันแล้วแต่นางก็ไม่ยอมฟังและยังไล่ให้เขากลับไปอีกเขาจึงได้แต่เดินคอตกกลับไปพอเป็นเช่นนี้หลี่เหวยก็รู้สึกน้อยใจที่เขาไม่ยอมง้อนางต่อตอนนั้นเองเสียงตบประตูจากด้านนอกก็ดังขึ้นนางคิดว่าเป็นองค์ชายหกจึงตวาดให้กลับไปอีกครั้งแต่คราวนี้กลับเป็นเสียงของซ่งอู่ที่เร่งให้เปิดประตู พอเปิดประตูเข้ามาแล้วซ่งอู่ก็รีบรายงานเรื่องที่ราชสำนักฝ่ายในส่งคนมาแต่กลับถูกท่านหญิงหยวนอิงผู้นี้ไล่กลับไปอย่างเฉียบขาดเลยทีเดียวและนางยังตั้งกฎใหม่ขึ้นมาอีกหากใครเข้าใกล้ห้องหนังสือต้องถูกตีถึง80ครั้งเลยทีเดียวและอีกหลายๆข้อที่หากฝ่าฝืนก็จะโดนตี80ทีเช่นกันทำเอาหลี่เหวยเองฟังแล้วก็รู้สึกสยองไม่น้อยนางก็รีบวิ่งไปคว้าห่อผ้าที่เตรียมไว้แล้วก็ไปฟูแล้วก็บอกว่ากฎพวกนี้นางไม่รอดแน่ทางที่ดีต้องรีบหนีไปให้เร็วที่สุดทำเอาซ่งอู่ต้องรีบวิ่งมาขวางไว้หาว่านางนั้นขี้ขลาดนางกับพี่อิงเจิ้นนั้นชอบพอกันเหตุใดต้องยกคนที่ชอบให้คนอื่นด้วยเล่าแต่หลี่เหวยก็บอกว่านางไม่ได้ชอบและพยายามจะหนีออกไปให้ได้แต่ตอนนั้นสาวใช้ของหยวนอิงก็มาพอดีแล้วบอกพระชายาบอกว่าให้มาเชิญท่านดังนั้นนางจึงเลี่ยงไม่ได้ที่จะไปพบซ่งอู่ก็ตามไปเป็นเพื่อนด้วยแต่ในระหว่างที่คุยกันอยู่นั้นซ่งอู่ก็พยายามวางท่าใส่หยวนอิงนางพยายามบอกว่านางมาเพื่อปกป้องหลี่เหวยเพื่อนที่ดีที่สุดของนางทำเอาหลี่เหวยหันไปมองด้วยความประหลาดใจว่าเราไปเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่ตอนไหนแต่พอถูกนางนั้นส่งสายตาพิฆาตมาและนางก็ถูกสายตาพิฆาตของหยวนอิงมองเข้าให้ก็ถึงกับหัวหดวิ่งแจ้นออกไปก่อนออกไปก็บอกให้หลี่เหวยนั้นดูแลตัวเองก็แล้วกันเมื่ออยู่กันตามลำพังหลี่เหวยก็มีอาการเครียดอย่างเห็นได้ชัดจนท่านหญิงต้องบอกให้นางอย่าเครียดแล้วถามนางว่าดูสมุดบัญชีแทนองค์ชายหกได้ไหมนางก็ส่ายหัวบอกว่าดูไม่เป็นท่านหญิงค่อยๆถามทีละคำว่าจะเป็นการจัดการรายรับรายจ่ายและมารยาทบนโต๊ะอาหารตอนรับแขกแม้แต่เรื่องอาหารที่หลี่เหวยบอกว่าตัวเองถนัดท่านหญิงก็ยังบอกว่ารายการอาหารในวันเปิดจวนมีปัญหาไม่น้อยทำเอาหลี่เหวยเองแทบจะเสียความมั่นใจไปเลยเมื่อหลี่เหวยไม่มีคุณสมบัติผ่านสักข้อหยวนอิงจึงจะพานางไปหาองค์ชายหกด้วยกันแต่หลี่เหวยก็ไม่ยอมไปบอกว่านางยังไม่อยากพบเขาหยวนอิงจึงได้บอกว่าคนเรามีปากก็ควรพูดเหตุผลมีหูก็ควรจะฟังอย่าเสียเวลาโกรธเคืองกันไปมาเช่นนี้ว่าแล้วก็เดินนำไปที่โถงขององค์ชายหก เมื่อไปถึงหยวนอิงก็บอกหลี่เหวยว่าพวกเขาได้ตกลงกันแล้วรอให้ตำแหน่งในราชสำนักขององค์ชายมั่นคงแล้วก็จะปล่อยนางไปข้าไม่อยากยุ่งกับเรื่องของพวกท่าน ท่านพ่อเองก็อยากให้งานแต่งงานของข้าเป็นแต้มต่อฉะนั้นจึงเลือกหนึ่งในองค์ชายของชินฉวนที่มีอนาคตไกลให้ข้าได้แต่งงานข้าจึงต้องมาที่นี่แต่สำหรับข้านี่เป็นแค่แผนถ่วงเวลาเท่านั้นและอินเจิ้นก็ถือว่าเป็นผู้ช่วยข้าด้วยส่วนเจ้านั้นข้าก็หวังว่าวันหนึ่งเจ้าจะเป็นชายาของเขา เจ้าตัดสินใจเองแล้วกัน หากเห็นด้วยกับข้า ข้าจะเป็นอาจารย์ของเจ้า ดูแลเรื่องการเล่าเรียนและความประพฤติของเจ้า จนกว่าจะสามารถดูแลเรื่องภายในได้ลีเว่ยเมื่อได้ฟังดังนั้นก็อึ้งไปเล็กน้อย ไม่คิดว่าเรื่องราวจะเป็นเช่นนี้ องค์ชายหกจึงเอ่ยถามลีเว่ยว่าจะตัดสินใจอย่างไร แต่ลีเว่ยก็บอกว่านางไม่รู้ ขอนางคิดก่อนได้ไหม แต่หยวนอิงกลับเอ่ยว่านางมาที่นี่เป็นความผิดพลาดที่ต้องแก้ไขโดยด่วน การถูกบังคับให้แต่งงานราวกับเป็นสินค้าเช่นนี้ นางไม่เคยยอมแพ้ที่จะคัดค้าน หรือว่าพวกเจ้าจะยอมก้มหน้ายอมรับชะตากรรมแบบนี้งั้นหรือ นางบอกลีเว่ยว่านางรู้ว่าลีเว่ยต้องทุกข์ใจเป็นธรรมดา แต่เรื่องนี้องค์ชายหกก็ไม่ได้ผิด เขาเป็นเมล็ดพันธุ์ชั้นดี รอให้เติบโตได้เสียก่อน ก็จะขจัดปัญหาเหล่านี้ได้เอง และเจ้ากับเขาก็จะได้อยู่ร่วมกัน เมื่อหยวนอิงเห็นว่าลีเว่ยยังไม่ยอมตอบ จึงรวบรัดบอกว่างั้นก็เอาเช่นนี้แหละ ต่อไปห้ามทุกคนยอมแพ้เด็ดขาด ส่วนที่ด้านนอกตำหนักตอนนี้ซ่งอู่กับสาวใช้ก็แอบมองอยู่ไกลๆ แต่ก็ไม่ได้ยินว่าพวกนั้นคุยอะไรกัน แต่นางก็คิดว่าหยวนอิงกำลังคิดจะขับไล่ลีเวยออกไปแน่ๆ ตอนนั้นเองหยวนอิงก็ส่งหนังสือแผนการสำหรับที่ตกลงกันให้ลีเวยเอาไปศึกษา ซงอู่ก็นึกว่าเป็นหนังสือหย่าจึงรีบเข้ามาดึงจากมือแล้วก็ฉีกทิ้งทันที ทำเอาทุกคนตกใจหมดเมื่อได้รับคำอธิบาย ทำเอาซ่งอู่ถึงกับทำหน้าเสีย จึงต้องเอ่ยขอโทษ แต่ก็ยังถูกหยวนอิงทำโทษให้เก็บหนังสือที่ฉีกทิ้ง เอามาต่อกันให้ได้ เพราะอย่างไรเสียหลี่เหวยก็ต้องได้อ่าน ทำเอาซ่งอู่ถึงกับหน้าเสีย เพราะการต่อเศษกระดาษพวกนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวจบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 12 ค่ะ ก็เรื่องก็กลายเป็นดีสำหรับหลี่เหวยนางเอกของพวกเรานะคะ เรื่องราวก็เข้มข้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มีความหัวเราะความขำให้เราได้แทรกนะคะ ในระหว่างที่ดูเรื่องป่วนรักวิวาวาวุ่นค่ะ เดี๋ยวตามหวานไปนะคะ ในตอนที่ 13 ของป่วนรักวิวาวาวุ่น มีความสุขกันมากๆนะคะ หวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ